สะเดา เมืองแห่งความสงบสุข เมืองแห่งความร่วมมือ ร้อยเรียงเรื่องราวจากอดีตถึงปัจจุบัน ด้วยความเป็นพหุวัฒนธรรม หลอมรวมความรักสามัคคี จากชุมชน ผู้คนทั้งสามชาติพันธุ์ คนจีน ไทยพุทธ ไทยมุสลิม ร่วมกันพัฒนาเมืองให้เป็นเมืองน่าอยู่ที่บ่งบอกถึงความเป็นเอกลักษณ์ตามวิถีชุมชน จากอดีตถึงปัจจุบัน ภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ท่องเที่ยวสะเดาก้าวหน้า แหล่งการค้าชายแดน ศูนย์ศึกษานานาชาติ สะอาดทุกมุมเมือง รุ่งเรืองวัฒนธรรม เทศบาลเมืองสะเดา หนึ่งในพื้นที่เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ จังหวัดสงขลา เมืองแห่งศูนย์กลางราชการ การค้า การท่องเที่ยว การศึกษา สาธารณสุข คมนาคม ขนส่ง โลจิสติกส์ระหว่างประเทศ และเป็นเมืองศูนย์กลางสู่ด่านชายแดนใต้ของไทย เทศบาลเมืองสะเดา มีพื้นที่ครอบคลุม 47 ตารางกิโลเมตร แบ่งออกเป็น 19 ชุมชน มีจำนวนประชากรรวม 21,550 คน และมีจำนวนครัวเรือน 8,469 หลังคาเรือน มีประชากรนับถือศาสนาพุทธร้อยละ 50 นับถือศาสนาอิสลามร้อยละ 40 และนับถือศาสนาอื่นๆ อีกร้อยละ 10 ด้านการประกอบอาชีพมีการทำเกษตรกรรม หรือการทำสวนยางพาราเป็นอาชีพหลักของชาวสะเดา รวมทั้งการทำสวนผลไม้ รองลงมาเป็นพาณิชยกรรมและรับราชการ ด้วยความมุ่งมั่นในการพัฒนา การนำพาเมืองสะเดาให้เป็นเมืองน่าอยู่ ภายใต้การมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ด้วยการบริหารการเมืองการปกครอง โดยมีนายสุเมธ ศศิธร เป็นนายกเทศมนตรีเมืองสะเดา
สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ วงศ์ฤทัย นักศึกษาสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต ได้รับมอบหมายให้ฝึกอยู่ที่กองสวัสดิการสังคม กองสวัสดิการสังคมมีหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับงานสังคมสงเคราะห์ อันประกอบด้วยงานสงเคราะห์ประชาชนผู้ทุกข์ขาดแคลนไร้ที่พึ่ง งานสงเคราะห์คนชรา คนพิการและทุพพลภาพ งานสงเคราะห์ครอบครัว และเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตในครอบครัว งานส่งเสริมและสนับสนุนองค์กรสังคมและสงเคราะห์ภาคเอกชน งานสำรวจสภาพสังคมต่างๆ งานส่งเสริมสวัสดิภาพสตรีและสงเคราะห์หญิงบางประเภท งานประสานและร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสังคมสงเคราะห์ งานพัฒนาชุมชนประกอบด้วย งานสำรวจและจัดตั้งคณะกรรมการชุมชน เพื่อรับผิดชอบในการปรับปรุงชุมชนของตนเอง งานฝึกอบรมและเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน งานจัดระเบียบชุมชน งานประสานงานและร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เพื่อนำบริการขั้นพื้นฐานไปบริการแก่ประชาชน งานจัดทำโครงการช่วยเหลือด้านต่างๆ ให้แก่ชุมชน งานดำเนินการโครงการพัฒนาชุมชนเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม การศึกษา การอนามัย และสุขาภิบาล นอกจากนี้ยังมีงานด้านธุรการ รวมถึงงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือได้รับมอบหมาย งานหลักๆของผมก็คือพิมพ์เอกสาร ถ่ายเอกสาร ส่งเอกสาร ในแต่ละวันกำหนดไม่ได้เลยว่าวันนี้เราจะทำอะไร แล้วแต่ พี่เลี้ยงจะมอบหมายให้เราทำ ตลอดระยะเวลาการฝึกงานปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอน้อยมาก